ฮัลโหล
ฮัลโหล
อุ้ย
ได้ยินชัดไหม
ได้ยินไหม
ได้ยิน
<laughs> ทำไมมันกล้องจังอะ
มันอยู่ในห้องไงอะมังกด V พูดอะกด V ปุ่ม V อะ
เออเนี่ยได้ยินแค่บิ๊กคนเดียวส่วนบีกับมังไม่ได้ยินเลย
โอเค
ไปทับ
อ่ะกดตัววีกดตัววี
ทำไมช้าจังเมื่อกี้อะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยใครไปวะเนี่ย
ชิบหายแล้ว
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ต้องไปหาพี่ไว้ก่อน
Discord ไหม Discord ไหม เสียงมันแปลกๆว่ะ
ค้นหา10 ใบ
อุ้ย
อะไรสักอย่าง ใบ
ไปทุกคนแยกย้ายแยกย้ายทุกคน
ไป เร็ว
ไม่แยกไม่แยก
โอเค เราต้อง
ไปไหนอะไปไหน
ไปหากระดาษในห้อง
เฮ้ยทำไมมีสองคนน่ะ
ไหน
ใช่มีสองคน
พี่
เนี่ยอยู่กับใครอะสองคนเองอีก
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
สองคนไปไหนอะ
ผมอยู่กับพี่เบียร์ผมอยู่กับพี่เบียร์
เฮ้ยเปิดประตูยังไงอะโอเค
พี่อยู่กับใครไม่รู้เนี่ย
กด E กด E กด E นี่ที่ผมจะวิ่งแล้ว
เอ้ยอย่าทิ้งดิ <laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันเหรอเราจะไม่แยกกันเหรอ
เดี๋ยว ตอนนี้งง
ฮะ
คนไหนพี่ไว้นะกดนั่งอ่ะ อ๋อคนนี้พี่ไว้
เอ้า
พี่ไว้
เดี๋ยว อันนี้ผม
คุยให้ดี
แล้วคนนี้คือใครอ่ะ
<laughs>
มังครับมัง
อ๋อคนนี้ม
เอามองไม่ได้เลือกตัวดิ
ังเสื้อขาวโอเคพี่ไว้เสื้อดำ
พี่ก็เลือกตัวนะรู้ป่ะ
เอ้าเหรอมันชนกันหรือเปล่า
มิกับเนี่ย <laughs> อันนี้บี
ใช่ที่ผม
เนี่ยมีจุกอยู่
เอ
เฮ้ยได้อ่ะ
อไม่กล้าออกไปอ่ะ
พี่ออกไปไหมเดี๋ยวมันมาอีก
โอเค
ไอ้จะเปิดไม่เป็นไร
เราต้องหากระดาษ
ไป
เราจะอยู่ด้วยกันสี่คนเลยใช่ไหม
ก่อน
เออไปด้วยกันเลยไปพร้อมกัน
ใช่
ได้เฮ้ยทำไมต้องให้ผมนำเอ้ยนำ
แยกกันอยู่มันอันตราย
เดี๋ยวนำเดี๋ยวผมดูหลังให้เดี๋ยวผมดูหลังให้
ได้เดี๋ยวดูตรงกลางให้
เฮ้ยประตูเปิดได้ด้วยอ่ะ
ดูใครนำอ่ะ
ไม่ดีนำไม่ดี
เฮ้ย
ใครก็ได้นำไปที
เฮ้ยนี่ก็ชั้นสองได้ด้วยอ่ะขึ้นชั้นสอง
นำไม่ดี
เออ
ได้ด้วยอ่ะ
เราควรจะค้นทีละชั้นก่อนอ่ะงั้นไล่จากชั้นบนก่อนก็ได้
เออ ได้เอาชั้นบนแล้วค่อยไล่ลงมาจากด้านล่างก็ได้นะ
โอเค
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 หลังไม่มีนะหลัง
มา
เธอนำเหรอ
ไม่มีนะ ผมดูหลังอยู่
ก็นำมาแล้วอ่ะ ต้องหาจากที่ไหนอ่ะต้องหาดีๆนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
ห้องดนตรี
เฮ้ยเดี๋ยวปิดไฟ
อะไร
ปิดไฟปิดไฟ
เฮ้ยอะไร
ปิดไงปิดไงปิดไงปิด
ปิดไฟ
ปิดไฟไง
ไง
บอกเธอปิดไฟเธอปิดไฟ
ตูด
ทำไม
เธอปิดไฟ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 
อย่างแอน
กด
กด F กด F กด F โอเคนี่เงียบ
ได้ยินเสียงเท้าไหม เสียงจากประตูซ้ายจากประตูด้านซ้ายอะ
มาเหรอ เชี่ยแล้ว
ถ้าเปิดคือ
โอ้ยหลบอยู่ด้านหลังใครก็ได้
เธออยู่ไหนอะ
ใคร
เห็น
อยู่ไหน
ตดเนี่ย
ประตูซ้าย เฮ้ยประตูขวา
เสียงอะไรอะ
หน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้
ใช่
มันอยู่ด้านขวา
ขวานิ่งไว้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 
เย้คนลุก โอ้โหดูเสียงดิ
เฮ้ยนั่งเดี๋ยวนิด เฮ้ยผมว่ามันอยู่ชั้นล่าง
เปิดไฟ
โอเคเป็นชั้นล่าง
ปิดไฟเปิดไฟหน้าจอด้วยเหรอ เฮ้ยเสียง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 
ไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้
ใครโดนเปล่า
ไม่
อยู่ด้วยกันนี่ไง
ไม่มี อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวอยู่ทางขวาเลยเฮ้ยมันมาเข้าประตูมาเข้าประตูมาเข้าประตู
มาเลย
โอ้โห
โอเคเนี่ยโอเคเนี่ย
เอา
ขวา
จุกดิ
เดี๋ยว
ขวา
จุกจุกจุก
ออกขวาวิ่ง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 
ตอนนี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไอ้วิ่ง ทางไหนทางไหนทางไหนลูก
ไปเร็ว เร็วเร็ว
มันมาเร็ว
บอกแล้ว
เดี๋ยวทำไมผมอยู่กับพี่สองคนน่ะ
มีกรีดหูระเบิด
เอา
ไม่มีกุญแจไม่มี
ประตูล็อกพี่
ทางนี้
ประตูล็อก
เอาละไปแล้วหนึ่งคน
มิก
เออ พี่มันอยู่ข้างบน
ทางไหนอะไปทางไหน
ไม่รู้ ต้องหาห้องสักห้อง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มิกประตูล็อกประตูล็อก
คนเดียวอ่ะ
เฮ้ย
เจอ med kit เจอ med kit ไปชุบบีได้ไปชุบบีได้
ช่วย
โอเคกูตกใจเลยเมื่อกี้นี้
เฮ้ยไปชุบว้ายมิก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 ประตูล็อกชิบหายแล้วมิก
ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ก็ล็อก
เฮ้ย
เฮ้ยต้องย้อน
มิกมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโอ้ยโอ้ตกใจบีคนเดียวเลยอะ
ช่วยหน่อย
เขาไปแล้วสองคน
กรีดลั่นมากอะว้าว
มิกไปแล้วมิก
คลิปแล้วมิก ทำไงอะ
ชิบหาย
ว้าเรียบ
เดี๋ยวกัน
ทำไมมานอนตรงนี้
ช่วยด้วย พี่ต้องกดค้างอ่ะ
ตำรวจคนนี้
โอเค กระดาษจะพี่
มิกตูดอย่างงอนนะ
อยู่ไหนกันน่ะมาชุบหน่อย
มันอยู่ ข้างบนมันอยู่ข้างบน
นี่มันรู้จักมันรู้ไม่ได้ไงเราแอบกันเต็มที่เลยนะเว้ย
เฮ้ยนี่ไงพี่
มันมาเร็ว มันกำลังมาแล้ว
<laughs>
มันกำลังมาแล้ว
ด้วย
มิก
ฮะทำไง
ไม่รู้พี่เข้าห้องมาแล้วอ่ะพี่ต้องหาพยาบาลไปช่วยสองคนนั้นก่อนอ่ะ
เอา โอเคเดี๋ยวผมแยกหา
ต้องหากล่องพยาบาลอ่ะ
มันไปแล้ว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 เดี๋ยวดูให้แล้วกันโทษ
หูสั่นอ่ะ
รออยู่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  รออยู่ จุก
หาของไม่เจอเลยอ่ะ
เราไม่เจอข้อความเลยอะสักคน
ไม่เจอกระดาษเลย
โอ้ my god เจอพยาบาลแล้วข้างบนพี่มันมีมัน
มันอยู่ไหน
ตรงบันไดอะ
มันไล่มิกอยู่มันมาหาพี่แล้วแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงบันไดอะ
มิกอยู่ชั้นบนไว้อยู่ชั้นล่าง
เฮ้ยผมเจอกุญแจ
มันมาหาจริงด้วยอ่ะ
มันเดินขึ้นมาแล้วมันเดินขึ้นไปแล้ว
มิกรออยู่ รออยู่มิก
โอเค
เฮ้ยพี่รอมันอยู่มิก
ได้เดี๋ยวจะลงไปช่วย
ไปแล้วโว้ย ปิดประตูไปเร็ววิ่งไปเร็ว
ตกใจ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนนี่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 ก่อนวิ่งเร็ว ทำไงดีอะต้องไปช่วยข้างล่างอะ
ใช่
มีที่จุกมั้ยเนี่ยมีที่จุกมั้ยเนี่ย
ผมเจอกุญแจแล้วนะ
มิกไม่มีที่จุกมิกสวยแล้วมิกทางตัน
เอาไงดิ
เรียบร้อย แตก
เดี๋ยวเฮ้ยพี่เปิดได้แล้วพี่เปิดได้แล้วพี่เปิดได้แล้วพี่
อ้าว
เรียบร้อยเหลือคนเดียวแล้ว
มันเอากระทะตีหัวด้วยอ่ะ
เฮ้ยผมเจอกระดาษข้อสอบหนึ่งใบแล้ว
หนึ่งใบอย่างนั้นเหรอ
เป็นความหวังเป็นความหวังมากๆเลยนะหนึ่งใบนะ
โอ้ เปิดประตู
ไหนอะ
เขากำลังคานอยู่
หนีก่อนหนีก่อน
จุ๊กอ่ะจุ๊กอ่ะ
โอ้ยเห็นบาดภาพบาดตาบาดใจ
พี่เร็วๆพี่
มิก
พี่เร็วๆพี่มันต้องทัน
มันมาแล้วมิก
ไป
มิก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 ไปเร็วไปเร็ว
โอ้
ไปไหนไปทางไหน
ไอ้นี่ไงกระดาษข้อสอบกระดาษข้อสอบพี่กระดาษข้อสอบอยู่นี่
เราจะชุบคนอื่นยังไงอะ พี่ก็เจอเหรอพี่ไม่รู้
โอเคเจอแล้วใบที่สอง
เฮ้ยสองอันแล้วสองอันแล้วสองอันแล้ว
มิกมันอยู่บนหัวเรา มิกมันอยู่บนหัวเรามิกหนีไหนเดีย
เออสัก
มิกทางตัน
อ
เนี่ยทางออกมีทางออกมีทางออกมิกทางนี้
ี โอเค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 
มิกทางนี้เร็ว มิ
เอางง
กมันมาแล้วพี่หนีก่อน
พี่ผมแล้วเฮ้ยผมเจอกุญแจ
พี่หนีก่อน
ใบต่อไปแล้วแต่เราไม่เจอพยาบาลเลยอ่ะ
โอเค กุญแจใบต่อไป
เอาไม่ใช่กุญแจ
กุญแจดอกต่อไปเลยมั้ง
ลองต่อไป หล่นหมดแล้ว
มิกมันตามมิกมันตามมิก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจุก
หาสองคนนั้นไม่เจออ่ะไม่มีกล่องพยาบาลด้วยอ่ะ ชั้นสองเหรอโอเค มิกบอกว่ามิกเจอไอ้กุญแจห้องพยาบาลอ่ะ
อยู่ล็อกเกอร์น่ะล็อกเกอร์น่ะ
โอ้
พี่เห็นผีมันตามมิกอยู่อ่ะ ตอนนี้มันตามพี่แล้วอ่ะมิก
โอเคโอเคเฮ้ยเจอพยาบาลอีกแล้ว
มิกมันมาแล้วอ่ะ
โอเคสองคนพอดี
มิก
เก็บไปด้วย
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองมันอยู่สองมันไปชั้นหนึ่งด่วน
มาชั้นสองพี่รออยู่มิกพี่รอมันอยู่เฮ้ยมันไปหามิก
ลองไป
ยัง
เฮ้ยมันยังไม่ไปมันยังไม่ไปมันยังอยู่กับพี่พี่หนีแล้วพี่จุกอยู่พี่จุกอยู่พี่จุกไปชั้นหนึ่งพี่จุกไปชั้นหนึ่ง
มันอยู่นี่
เจอสี่ใบแล้ว
พี่จุกไปชั้นหนึ่ง
ว้าย
ว้ายมิกถอยมามิกถอยมามิกถอยมาเร็ว
เฮ้ย มันไม่ได้ตามผมหรอก
เร็ว
หรือเปล่าเฮ้ยมันตาม เฮ้ย
พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
โอเค พี่พยาบาลอยู่ห้องด้านล่างชั้นหนึ่งอะข้างในพี่มีอยู่อันนึงอะ
ไหนตรงไหน
เดี๋ยวตามผมมา
อุ้ยตกใจ
นี่ตัวนี้
ตกใจไอ้สองคนข้างบน
โอ้ยด้วย
นี่
มิกมันมาแล้วว่ามิก
พี่ต้องเข้าไปห้องตรงนี้เร็วๆพี่ตรงนี้พี่
ไหน
นี่ นี่
ไปตัว
มิก มิก
เร็ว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 เฮ้ย
พี่เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้วรอจุกรอจุกมิกรอจุก
พี่ลงไปแล้ว
มิกมันลงไปทางไหนมันมาทางนี้เออไปทางนั้นถูกแล้วไปทางนั้นถูกแล้วไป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 เฮ้ยมิกตัวละครมิกเหมือนชีวิตจริงเลยรู้ป่ะ
ยังไงอะ
การวิ่งโคตรเหมือนเลย <laughs> วิ่งเหมือนจริง
โอเคเดี๋ยวผมช่วยไป
อยู่เฉยเฉยเดี๋ยวพี่ชุบเสื้อเหลืองพี่ชุบพี่เอง
โอเค
ดูให้ด้วยดูให้ด้วยดูให้ด้วย
รอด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 
โอเค รวมทีมรวมทีมรวมทีมเรารวมทีม
มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ล่างมันกำลังวิ่งขึ้นมาไปนู้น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 
เฮ้ยมันเสียงมาแล้ว ไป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 
ไป
เฮ้ย
ท่าวิ่งแต่ละคน
ขวาหรือซ้าย
จะฮาหรือจะกลัวดีวะเนี่ย
ไปทางไหนดีเนี่ย
ตามมาตามมา มันมีห้องที่เรายังไม่ได้ไปอีกนะใช่ไหม
มัน ลองดูดีๆอ่ะมันจะมีกระดาษสีน้ำเงินอ่ะอยู่ตรงโต๊ะอ่ะ กับกุญแจอ่ะ
โอเคโอเค
อ๋อกระดาษมันจะอ๋อสีน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหม
ห้องนี้ไปได้ปะ
ใช่
อ๋อนี่ผมเจอกระดาษแล้ว
เอ้าทำไมมันล็อกอ่ะ
เปิดได้ เฮ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
กระดาษอันที่หกมีเมียดคิดในห้องที่เพิ่งเปิดอ่ะ
เฮ้ยนี่
ที่เพิ่งวิ่งหนีไปอ่ะ
เก็บ
มันมาแล้ว
เหรอ
มันมาแล้วมาผมแล้ว
มาเหรอ ไหนไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ย
เอามันอยู่คนละ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
เฮ้ยมันวิ่งปิดประตูอัดแม่งเลยไปลุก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 
เฮ้ยเจอมังแล้ว
เฮ้ยไอ้บังไอ้บังเดี๋ยว
เดี๋ยว เจอมังก็ต้องเจอผีดินี่
มันผีมันไล่ผมอยู่
<laughs> ได้ไง ได้ไง
เฮ้ยมันไล่ผมอยู่เนี่ย
เฮ้ย วนวนวนเผื่อมีของเผื่อมีของวนดูวนดูเผื่อมีของไอ้บังมันเลิกวิ่งแล้วมันเลิกวิ่งไล่แล้วมัน
ในนี้ไม่มีอะไร
เอาวนรอบ
มาทางนี้มาทางนี้
โอเคโอเค
รอบน้ำไป
โอเคโอเคเราอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งนี้มันไล่ไม่ได้มันไล่ไม่ได้
วนรอบสระน้ำไป
เอาดิเอาดิว่ายน้ำตามมาดิกระโดดมาดิเอาโด
อ๋อ
มีของป่ะวันเนี้ยไปกลับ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 
ไม่มี
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
วิ่งกลับวิ่งกลับ
วิ่งไปเร็ว
ทั้งวันวันนี้
ไอ้จุกได้รางวัลนะตรงเนี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
ยาวบอกเลยเอาดิเอางี้ไหม
อีกสามแผ่นอีกสามแผ่น
คนหนึ่งล่ออีกคนหนึ่งไปหาของไป
แล้วใครจะเป็นคนล่อล่ะ
เฮ้ยนี่จังหวะนี้ไปห้องนั้นเลยจังหวะนี้ไปห้องนั้นเลย
ไม่ใช่เขาอ่ะ
ห้องไหนห้องไหน
ด้านซ้ายอ่ะห้องนั้นเลยยังไม่ค้นอ่ะ
มันตามตูดมามันตามตูดมาและ
เฮ้ย
มันทางตัน
ตัน
มันทางตัน
ไม่ตันข้างในเข้าได้
และ ไหนเออไปไปไป
โอ้
เดี๋ยวกระดาษเหลืออยู่3แผ่นอ่ะ
เหมือน คนที่มีกุญแจคือมิกมิกเปิดประตูได้คนเดียวเว้ย
ใช่
เอ้ยแต่งั้นผมเปิดค้างแล้วกัน
ไอ้มาแล้ว
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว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 
เฮ้ย
ไปไหน
มิกเปิดนี้เปิดนี้เปิดนี้
ได้
เร็วมิกเร็ว
เปิดเปิด
ไปแล้วไป
มิก
เปิด
แล้ว
อุ้ยเสียวหลัง
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดทางนี้บันไดทางนี้
เฮ้ยเหมือนห้องตรงนี้เลยยังคนไม่ละเอียดมั้งเนี่ย
ผมวิ่งตามมา เ
ขาจริงนี่สับ
ตัวแดงอย่างกับกระสือ
ระวัง
ใช่เรายังค้นไม่หมดเลยอะ
เหลือ3แผ่น3แผ่น โอ้วิ่งไปนี้
สามแผ่นสุดท้ายใช่ไหม
ต้องมองดีๆอ่ะ
มีไหม
อ่ะลองค้นชั้นบนให้หมดก่อนว่ามีไหม
ตอนนี้ไม่มี
มันเดินตามมาแล้วมันเดินตามมาแล้ว หลังเข้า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 เร็ว ไอเนี่ยห้องไอเนี่ยค้นยังอ่ะห้องไอข้างนอกเลยอ่ะ
สวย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 อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยค้นยังอ่ะ
น่าจะยัง
สวย
มีห้องเข้าไปนี่
ไม่มี
อ๋อนี่มันห้องเก็บของเข้าไป
โอ้อันนี้ตัน
โอ้โห
ชิบหายแล้ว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 
โอ้โห ใครจะตื้อ
อีกรอบอีกรอบเร็ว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 
เดี๋ยวให้ไปชุบพี่เดี๋ยวให้ไปชุบ
เป็นผ้าที่โดนวันนี้
เดี๋ยวก็มาชุบเดี๋ยวก็มาชุบเดี๋ยวก็มาชุบ โอ้โห
เดี๋ยวให้ไปชุบเดี๋ยวให้ไปชุบ
ทำไมฉันต้องโดนด้วยอ่ะ
ไม่โอ้โหล่อไปทางตัน
เสียงกระทะดังปอง
กระทะ
กระทะก็ฟาดกับหัวเนี่ยโอ้โห
กระทะดังจริงดังจริง
หัวบวมไปแล้วมั้งเนี่ย3 แผ่นเองดอกสุดท้าย
เอามาทิ้งไว้ในโถส้วมบ้าดูดิ สระว่ายน้ำเหรอ
หรือมันมีปริศนาอะไรอ่ะแบบเป็นประตูลับอะไรอย่างงี้ป่ะ
ที่ได้มาก็เป็นกุญแจที่มันเขียนว่าตัว C แล้วก็ N แล้วก็ P อ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
ไหน
หืม
นี่ไง
เออ
โอ้โหเดินกัน
8 แผ่นละ
โอ้โห
ขาด2
เหลือสองเหลือสอง
แสดงว่าต้องมีที่เราวิ่งผ่านอะไรงั้นน่ะเรามองไม่เห็นไง
ใช่
สังเกตไหมว่าพอเรากลับเก็บกระดาษใกล้
เฮ้ย
เฮ้ย
ครบอ่ะ ผีมันจะอาละวาดหนักกว่าเดิมอีก โดนไล่เหรอ เฮ้ยเจอกระดาษแล้วในห้องดนตรีอันนึง
ใช่
หยิบเลย
เออสวยเหลืออันเหลืออันแต่สุดท้ายอยู่ไหน
เหลือแผ่นสุดท้าย
ลองกลับไปห้องเดิมๆอ่ะลองกลับไปห้องเดิมๆที่เราเคยมาดูเผื่อบางห้องเราลืมดูอ่ะเรามัวแต่วิ่งไง
ต้องเดินช้าๆ ผมหาห้องครัว
ห้องเก่า
ไปโรงอาหาร
มันจะวางไว้บนโต๊ะที่มีขาเป็นสีน้ำเงินน่ะ
โอ้โหเนียนเลย
นี่ไงนี่ไงแผ่นสุดท้ายนี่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 
ยังตามอยู่เลย
ไหน
นี่
ไหนเก็บ
ไหนไหนไหน
ไปอีกอีกอีกเออ
นี่เก็บ ไปหาทางออก
ไปไปไปโอ้โอ้โอ้
หาทางออกเร็ว
ต้องก่อนเดี๋ยวจุกก่อนต้องจุกต้องจุกต้องจุก
โอ้โหผ่านตาเมื่อกี้เห็นพอดี
โอ้โห
ชิบหายแล้วอยู่หลังสุด
เร็วเร็วเร็วไม่ใช่มันวิ่งไวนะ
แล้ววิ่ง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 
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ฉันวิ่งไวขึ้นเยอะเลยน่ะอ้าวตัวที่เดิมที่เดิมตรงไหนอะ
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วนี่ไงทางนี้ประตูมันปิดอ่ะ นี่ไงเปิดประตูหน่อย
โอเค ได้
ประตู
โอเค
ไปเร็ว
เร็ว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 
ออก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 
ไหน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 
เร็วเพื่อนเร็ว
โอ้
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
31 นาทีอ่ะ
เราเดินผ่านตอนนั้นหลายรอบมาก็ไม่เห็นกัน
ใช่เมื่อกี้คือแบบสังเกตเห็นพอดีเลยน่ะ
เออ พอก่อนไหม
ตาเดียวพอ
เออ
วันหลังค่อยมาใหม่แล้วกันแมปอื่นนะค่อยว่ากัน
มึนเลย